สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจค ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกทดลองปฏิบัติงานจริงนะคะ ชื่อนางสาวลักษนันท์ สระแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อป อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักศึกษาสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ฝึกงานที่ตึก ทรู ทาวเวอร์ สอง พัฒนาการ สามสิบสี่ ในตำแหน่ง เอช อาร์ Trainee ค่ะ สาเหตุที่เลือกทำโปรเจกต์นี้นะคะ คือปัจจุบันการทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารเขตพื้นที่และดูแลลูกค้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตามนโยบายขององค์กรค่ะ เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงต่อองค์กร จำเป็นต้องมีการสรรหากำลังคนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ดังนั้น องค์กรจึงมีความต้องการบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ที่ตรงกับสายงานค่ะ จึงจำเป็นต้องมีการทดลองปฏิบัติงานจริง ทำให้บุคลากรจำนวนมากไม่สามารถผ่านในกระบวนการนี้ได้ ซึ่งมีสาเหตุดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง หน้าที่ในการทำงานไม่เหมือนที่คาดหวังไว้ สอง ปัญหาด้านสุขภาพและปัญหาด้านครอบครัว สาม ฐานเงินเดือนที่ต่ำเกินไป และยังมีสาเหตุอื่นร่วมด้วยค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงมีความสนใจที่จะทำการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจทดลองปฏิบัติงานจริง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งจะทำให้จำนวนของบุคลากรที่เข้าสู่กระบวนการทดลองปฏิบัติการจริงเกิดการเปลี่ยนแปลง On the Job Training หรือว่า โอ เจ ที นะคะ หมายถึงการฝึกปฏิบัติงาน คือการให้พนักงานคนคนนั้นได้ทดลองปฏิบัติงานจริงไปพร้อมกับการเรียนรู้ค่ะ โดยใช้ประสบการณ์เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะการทำงาน การฝึกปฏิบัติลักษณะนี้มักจะเหมาะกับธุรกิจที่ไม่ค่อยมีความเสี่ยงสูง หรือหรือไม่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะทางมากค่ะ รวมถึงมีแนวโน้มในการสร้างความเสียหายน้อยให้กับผลิตภัณฑ์ สังคมหรือคนทั่วไป หรือหากเกิดความเสียหายขึ้นจริงๆ ก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็วค่ะ แผนการดำเนินการของเรานะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง การทำ Google Form สอบถามเกี่ยวกับความเข้าใจในตำแหน่งงานค่ะ และก็ด้านอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวอย่างของแบบสอบถามที่เราใช้นะคะ สอง จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลและนำข้อมูลที่ได้มาทำการวิเคราะห์ อ้างอิงการวิจัยนะคะ เฉลิมศรีจันทราทองได้ศึกษาผลการ ให้คำปรึกษาตามทฤษฎีทางเลือกต่อความวิตกกังวลของพนักงานในโรงแรมที่อยู่ในระหว่างการทดลองปฏิบัติงานค่ะ ผลวิจัยพบว่าการให้คำปรึกษาตามทฤษฎีทางเลือกสามารถลดความกังวลของพนักงานระหว่างทดลองงานได้จริงค่ะ เนื่องจากกระบวนการดังกล่าวช่วยให้พนักงานได้ตรวจสอบและปรับพฤติกรรมการทำงานที่เหมาะสมได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของทฤษฎีนะคะ จะใช้เป็นทฤษฎีความคาดหวังของวิลูมค่ะ ทฤษฎีความคาดหวังถูกนำเสนอ โดยวิกเตอร์ วีลูม หนึ่งเก้าหกสี่ ค่ะ ได้เสนอรูปแบบของความคาดหวังในการทำงาน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในการอธิบายกระบวนการจูงใจของมนุษย์ในการทำงานโดยวีลูมค่ะ วีลูมได้เสนอรูปแบบของของความคาดหวังในการทำงานค่ะ คือ วี ไอ อี ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการอธิบายกระบวนการจูงใจของมนุษย์ในการทำงานค่ะ V หรือว่าวาเลน หมายถึงระดับความรุนแรงของความต้องการค่ะ I Instrumentality หมายถึงเครื่องมือของผลลัพธ์ที่เราคาดหวังค่ะ E Expectancy หมายถึงความคาดหวังผลลัพธ์หรือว่าผลประโยชน์ที่เราจะได้รับค่ะ กลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มตัวอย่างของบุคคลที่มา โอ เจ ที จำนวน ยี่สิบห้า คน มีช่วงอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี เพศหญิงและเพศชาย การศึกษา มหก ถึงปริญญาตรี รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะ สัปดาห์ที่ สาม และ สี่ ของธันวาคม ไปจนถึงสัปดาห์ที่ หนึ่ง ของมกราคม จะอยู่ในการดำเนินการขั้นที่ หนึ่ง ก็คือวางแผน การวางแผนของการการทำงานค่ะ แล้วก็สัปดาห์ที่ สอง สาม สี่ ของเดือนมกราคม จนถึงสัปดาห์ที่ หนึ่ง ของกุมภาพันธ์ จะเป็นการสร้างแบบสอบถามและส่งให้ผู้สมัครทำค่ะ และสัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ สอง ของกุมภาพันธ์ จะเป็นขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ สัปดาห์ที่ สอง ถึงสัปดาห์ที่ สาม ของกุมภาพันธ์ จะเป็นการสรุปผลและนำเสนอโปรเจกต์ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลจากแบบสอบถามที่เราส่งให้ผู้สมัครทำนะคะค่ะ แล้วก็จากแบบสอบถามนะคะ สามารถสรุปได้ว่า เพศหญิงและเพศชายในช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ระดับมัธยมต้นถึงระดับปริญญาตรีนะคะ มีความเข้าใจในลักษณะการทำงาน วันและเวลาที่ทำงาน แล้วก็สถาน และและพื้นที่ปฏิบัติงาน สามารถจำแนกปัจจัยที่ทำให้เลือกทดลองปฏิบัติงานจริงได้ดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง บริษัทนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุด ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง ตำแหน่งสนใจในตำแหน่งงานคือ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ สาม เพื่อนแนะนำมาหรืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆนะคะ ก็คือ สิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลลัพธ์ของการทำโปรเจกต์นี้นะคะสำหรับองค์กรจะทำให้ทราบถึงปัจจัยที่ทำให้ผู้สมัครตัดสินใจในการทดลองปฏิบัติงานจริงกับทางองค์กรค่ะ แล้วก็จะทำให้ทราบถึงความเข้าใจของผู้สมัครที่มีต่อตำแหน่งงานนะคะ ว่าสิ่งที่เข้าใจนั้นถูกต้องตามที่ทางองค์กรได้กำหนดไว้หรือไม่ ผลลัพธ์ต่อตนเองนะคะก็คือจะทำให้ทราบถึงความเข้าใจในตำแหน่งงานทั้งในด้านของผู้สมัครแล้วก็ในด้านขององค์กรค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการนำเสนอโปรเจกต์ครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ